ความรู้ทฤษฎีการขับรถสอบข้อเขียนเรื่องการขอรับใบแทนกรณีใบอนุญาตขับรถสูญหายและการขอรับใบแทนกรณีใบอนุญาตขับรถชำรุด EP แปดสิบสอง ตอนที่ 35 การขอรับใบแทนกรณีใบอนุญาตขับรถสูญหาย ในกรณีที่ใบอนุญาตขับรถสูญหายและต้องการขอรับใบแทนต้องมีหลักฐานประกอบคำขอดังนี้ หนึ่ง หลักฐานใบแจ้งความใบอนุญาตขับรถสูญหาย หรือมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เว้นแต่กรณีใบอนุญาตขับรถสาธารณะสูญหาย จะต้องแนบสำเนารายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีจากสถานีตำรวจด้วย สอง รูปถ่ายขนาด สามคูณสี่ เซนติเมตร ซึ่งถ่ายไม่เกิน หก เดือนจำนวน สอง รูป สำหรับผู้ขอรับเป็นรูปแบบใหม่ไม่ต้องนำรูปถ่ายมา กรณีขอรับใบแทนหลังจากที่ได้รับการอนุญาตขับรถหรือใบแทนมาเกิน สาม ปีให้ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ใช้แทนบัตรประจำตัว ประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านด้วย การขอรับใบแทนกรณีใบอนุญาตขับรถชำรุด ในกรณีที่ใบอนุญาตขับรถชำรุดและต้องการขอรับใบแทน ต้องมีหลักฐานประกอบคำขอดังนี้ หนึ่ง ใบอนุญาตขับรถหรือใบแทน สอง รูปถ่ายขนาด หนึ่ง นิ้ว ซึ่งถ่ายไม่เกิน หก เดือนจำนวน สอง รูป สำหรับผู้มาขอรับเป็นรูปแบบใหม่ไม่ต้องนำมารูปถ่ายมา กรณีขอรับใบแทนภายหลังจากที่ได้รับใบอนุญาตขับรถหรือใบแทนมาแล้วเกิน สาม ปี ให้ยื่นหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรอื่นที่ใช้แทนบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านด้วย